ซ้ายขวาน้ำหนักมือเท่ากัน เออ อย่างนั้นเริ่มเก่งเหมือนพ่อ
เมื่อยเหมือนกันนะ
อย่าเพิ่งท้อ
เอามามาพ่อเรามาตีพร้อมกัน
เอาเรามาตีพร้อมกัน เอ้า
เก่าแต่เก๋า เล่าใหม่เท่ ไทย feel good go inter
เป็นการอัปเดตความชื่นใจ ความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยของเรากับความสำเร็จของทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำกกที่บอกว่าปลานะคะ ปลาในตรงนั้นเนี่ยคือมีตุ่มนะคะ มีความผิดปกติไป ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะต้องมาบอกเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ถึงเรื่องของเชื้อนี้นะคะ ที่มันติดอยู่ที่ตัวปลา นั่นก็คือเชื้อลิมโฟซิสติส
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการสามร้อยองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
และแน่นอนครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณมอบให้แบบนี้ครับ
ค่ะ
มาเลย นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะ
ครับ
กรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เย้
ค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ
เราก็มาลุ้นกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตต้องท่านนี้ตัดสินเลยนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีอาจารย์
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ก๊อฟค่
ะ
สวัส
ับ
ะ
ดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
วันนี้โชว์ของเรามีความพิเศษ แล้วก็มีความน่ารักผสมผสานกั่
ใช
ฮะพิเศษไงครับ
นค่ะ อ่า
ตื่นเต้นจังเลย
พิเศษแบบนี้เลยครับเพราะว่าโชว์ของเราในวันนี้เป็นการโชว์ตีระนาดและของของคู่พ่อลูก
ว้า
จ้า
ครับ
นี่มา
ดา
นี่เล
เป็นมาเป็นคู่
ย
เห็นไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะจะมีการแรปสดในรายการพร้อมสอดแทรกความรู้
มีแรปด้วย
มีแรปด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าว
ไม่ใช่แค่แรปสอดแทรกความรู้เรื่องดนตรีอีกต่างหาก
ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะ
โอเค
ยอดวิวใน TikTok นี่คือถล่มทลายมากๆ เก้าจุดเจ็ด ล้านวิว
โอ้โห
ดังมากๆสำหรับโชว์นี้นะคะ
และจะมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราอย่างไร ต้องติดตามค่ะ
เอาละครับ
อาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เราไปพบกับโชว์กันเลยนะครับกับโชว์ที่ชื่อว่ามหัศจรรย์ดนตรีไทยไร้พรมแดนในช่วงสามร้อยองศาซ่าแซ่บ
สามร้อยสิบ องศาซ่าแซ่บโช
โชว์
โชว์
ว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
วันนี้เราจะมาตีฆ้อง เอ้าลองสิคล่องเหมือนเดิมไหม
โอ้ยโอ้ยตายแล้วพ่อไม่ไหวไม่ได้จับของใหญ่มาเป็นปีแล้วพ่อ
เอออย่างนี้ก็ต้องมาเริ่มกันใหม่
เอานะไม่เป็นไรเริ่มเลยพ่อ
เพลงอะไรดีล่ะ
ก็แล้วแต่พ่อค่อยๆสอนค่อยๆต่อเดี๋ยวหนูจำไม่ได้
เอาอย่างนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่หัดตีฆ้องวงใหญ่ต้องมีกำลังข้อ
ตียังไงก็บอกมาสิพ่อค่อยๆสอนค่อยๆต่อเดี๋ยวหนูจำไม่ได้
อันดับแรกฝึกตีคู่สี่
ตียังไงล่ะนี่
มาจะบอกให้มือซ้ายมือขวาจับไม้ฆ้องวงใหญ่แล้วก็ตีลงไปเอ้าทำตามพ่อ ซ้ายขวาน้ำหนักมือเท่ากันเอออย่างนั้นเริ่มเก่งเหมือนพ่อ
เมื่อยเหมือนกันนะ
อย่าเพิ่งท้อ
เอามามาพ่อเรามาตีพร้อมกัน
เอาเรามาตีพร้อมกันเอ้า มาเล่นเพลงไทยเพลงต่อไปกันแล้วกัน
ดีพ่อต้องงั้นเล่นเพลงอะไร
เล่นเพลงโยสลัม
แล้วมันขึ้นต้นยังไง
อโปก็จำไม่ได้
โอ้ยตายเวรกรรม
อ้อนึกออกแล้วเพลงโยสลัมเริ่มจากโน้ตเสียงต่ำเสียงซอนนั่นไง
อ๋อใช่ใช่
เออใช่ใช่ เออนี่ก็ใช่ ดีดี เอายาวไปยาวไป ฮึบฮึบ จ้าจ้า ใช้ได้
เฮ้ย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 ฮะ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 
โอ้โห น่ารักมาก ๆ เลยครับ
โอ้โห ประทับใจสุด ๆ ไปเลยนะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ค่ะ
สามร้อยสิบองศานิวโชว์ขอต้อนรับคุณอ้นพงษ์พันธ์เพชรทอง
สาม
ดุริยางคศิลปินระดับอาวุโสสำนักงานขังสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ มาพร้อมกับลูกสาวสุดที่รักนะคะน้องเพชรเพชรทอง
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ในนามของเพชรจรัสแสงนะคะ
โหน่ารักมาก ทั้งคู่เลย
ครับ
คณะค่ะ
นะคะมาในนามของเพชรจรัสแสงกรุงเทพมหานค
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสุดยอดมากๆ
ร
น่ารักมากโยโยโยอย่างนี้เลย
น่ารักมาก เออ รับส่งกันแบบน่ารักมาก
ค่ะ
ๆ เลยครับ
แล้วโชว์นี้เป็นโชว์ที่ต่อเนื่องมาจากเมื่อ สาม ปีที่แล้ว
ครับ
คู่พ่อลูกทั้งสองท่านนะคะ ได้มาโชว์ในรายการ สามร้อยสิบสาม นิวโชว์ช่วงซ่าแซ่บโชว์ของเราไปแล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้กลับมากับความใหม่ล้ำกับการ create สร้างสรรค์โดนใจสุดๆเลยนะคะ
ครับผม
อ่า
อาจารย์ก๊อฟครับเห็นแบบนี้แล้วต้องขอคำคมวักทองครับ
ครับ ผมโยกไปด้วยนะ เมื่อกี้ฟังนะผมโยกมันไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
rock and roll เลยนะฮะ ก็ขอให้คำคมวักทองนะครับว่าเก่าแต่เก๋า เล่าใหม่เท่ ไทย feel good go
โอ้โห
เย
inter
ต้องย้ำแล้วค่ะโอ้วันนี้คำคมมะทองของอาจารย์ตรงมากๆเลยนะคะ
้ ใช่
เก่าแต่เก๋า ความเก่าแต่เก๋าก็คืออยู่ที่คุณพ่อแล้วเอามาเล่าใหม่แบบเท่ๆ
ครับ
โดยมีคุณลูกเป็นวัยรุ่นเยาวชนคนรุ่นใหม่
ใช่ครับ
ในแนวแบบมีแรปด้วยนะคะ แต่ว่าแรปนี่เหมือนกับที่คุณแม่บัวผันแสดงเรียกว่าเป็นเหมือนเพลงยาวเหมือนอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
โยโยใช่ ใช่ครับ
แล้วเตรียม go inter ด้วย ต้องตามให้กำลังใจต่อในช่วงหน้า ช่วงกลั่นข้อมูลค่ะ
พักสักครู่ครับ กลับมาช่วงหน้ากับ สามร้อยหกสิบ องศาทอล์ก
ทอล์กโช
เย
โชว์
ว์
้
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
ว้าวว้าวว้า
กลับเข้าสู่
ว
สามร้อยสิบสาม นิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับคุณอ้น แล้วก็น้องเพชรนะคู่พ่อลูกที่มาแสดงซ่าแซบโชว์ในวันนี้โดนใจสุดๆ ไปเลยกับความน่ารักสดใสนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลอ่าแต่ว่าก่อนอื่นต้องขยายคำคมว่าทองก่อน
ครับ แต่ ครับผมอาจารย์ก๊อฟครับคำคมวักทองที่ว่าเก่าแต่เก่าเล่าใหม่แต่เท่ไทย feel good go inter ช่วยขยายหน่อยครับ
ก็คือฆ้องวงใหญ่กับระนาดเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีไทยที่สำคัญนะครับและเป็นเครื่องดนตรีที่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยคือเครื่องดนตรีไทยเดิม แต่ว่าพอเราใส่ beatbox ไป มันรู้สึกแบบมันเท่
อืม
มันดู cool man ใช่ไหมแล้วท้ายสุดเนี่ยเวลาที่เราฟังดนตรีไทยอม feel good นะรู้สึก finale ใช่ไหมแต่ว่ามันทำให้คนทั้งโลกฟังได้ เพราะมันมีจังหวะ rock and roll เข้าไปผสมฮะอืมก็เลยผมรู้สึกว่า go inter แน่นอน
นั่นคือการขยายคำคมวักทองนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ซ่าแซบโชว์ท่านผู้ชมก็จะไม่เคยเห็นดรธนวัฒน์เป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ผมเป็นอะไรครับ
เคยเคยแต่แบบว่าให้สัมภาษณ์
ผมชอบ beatbox เมื่อกี้มากเลย
มีแต่สัมภาษณ์ข่าวเศรษฐกิจนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นในการเราพิเศษอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
กูรูแล้วก็พิเศษแขกรับเชิญแล้วก็พิเศษนะคะแล้วโดยเฉพาะคู่พ่อลูกที่เรียกว่าเป็นคู่พ่อลูกตัวอย่างให้กับสังคมไทยเลยเพราะว่าคุณพ่อเองก็ทำงานกับกรมศิลปากรอยู่
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้นะคะแล้วก็สร้างเพชรจรัสแสงมากี่ปีแล้วคะ
<chuckles> โอ้ประประมาณสักสิบปีครับ <chuckles>
สมาชิกในวงเยอะไหมคะ
ก็ประมาณยี่สิบนิดๆครับยี่สิบคน <chuckles>
ยี่สิบกว่าคนนะคะแล้วก็ไปโชว์งานต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ดึงลูกสาวเข้ามาร่วม
ใช่ครับลูกสาวนี่ประหยัดไปอีกหนึ่งคนนะประหยัดค่าตัวประหยัดค่าตัว
<laughs> ลูกสาว ลูกสาวคนเดียวด้วย
ไม่ต้องเสียค่าตัว
ลูกสาวคนเดียวแล้วน้องเก่งมากเสียงใสน่ารักมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณพ่อไม่ได้บังคับใช่ไหมคะลูก
นิดหน่อยค่ะ
ว้าย
<chuckles>
ต้องมีบ้างนิดนึงนะคะมีการเคี่ยวเข็นในการฝึกซ้อมใช่ไหมคะแต่ว่าหนูใจรักดนตรีไทยอยู่แล้ว
ต้อง ครับ
เป็นการบังคับปลูกฝัง
เ
บังคับปลูกฝัง
อุ้ยตายแล้วชอบคำนี้
ออ
ผมชอบคำตอบมาก บังคับปลูกฝัง
เป็นยังไงคะบังคับปลูกฝัง
เขาบังบังคับแต่เขามีการสอนให้เรานำไปใช้แล้วต่อยอดต่อได้ค่ะเขาไม่ได้บังคับที่จะต้องให้เล่นตามเขาอย่างเดียวแต่เขาให้เราเลือกว่าเราชอบสิ่งนี้ไหมเราจะทำสิ่งนี้ต่อไหมแล้วเราจะนำไปแบบทำแบบไหนต่ออะไรประมาณ
อ๋อ
โอ้ฝึกให้คิดเป็นกระบวนการเลยนะกระบวนการทางความคิดที่ดีมากๆ
นี้ ใช่
เพราะอย่างในโชว์เนี่ยมันจะมีทั้งดนตรีไทยดนตรีสากล จุดเริ่มต้นของการนะเอาสองอย่างมารวมกันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากผมเป็นนักดนตรีไทยเดิมไทยแท้ๆเลยแบบจารีตประเพณีเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
จารีตเลยครับดนตรีไทยที่เกี่ยวกับพระราชพิธีดนตรีไทยเกี่ยวกับโขนละครนี่เป็นหน้าที่ของผมนะครับทีนี้ก็เวลาเราเล่นดนตรีไทยโดยมากคนทั่วไปก็จะฟังฟังยากหน่อยแล้วก็ผมอยากให้คนทั่วไปฟังดนตรีง่ายๆโดย
ครับ
อืม
ลองกับลูกสาวเนี่ยครับเราก็เอาดนตรีที่เป็นปัจจุบันก็คือดนตรีสากลเนี่ยครับมาผสมผสานแล้วก็นำเสนอให้คนรุ่นใหม่ฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆก่อนถ้าอยากฟังยากๆก็เดี๋ยวก็ขั้นต่อไปครับ
ค่ะ ตั้งใจยังไงถึงได้แสดงเมื่อสักครู่เนี่ยบทในการแสดงเนี่ยเหมือนกับเพิ่งสอนเริ่มต้นไล่ตัวโน้ตเลย
ใช่ใช่ครับ
มีความตั้งใจยังไงคะ
คือคือคืออยากให้จริงๆจริงๆอยากจะนำเสนอเรื่องของครอบครัวที่ปลูกฝังแต่ผมอยากปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่ถ้าเราไปนั่งบอกว่าเอาตีอย่างนี้นะเดี๋ยวเริ่มอย่างนี้เลยนะคล้องเอา
ครับ
อืม
นักเรียนตีอย่างนี้ผมว่ามันไม่น่าสนใจแต่ถ้าเราทำเป็นเพลงอย่างเงี้ยมันมันดูน่าสนใจกว่า
อืม
สมมติใครเห็นคลิปไปอย่างเงี้ยปุ๊บมันมีหลายคนเลยครับเอาไป
อืม
cover ไปทำตามคือการฝึกดนตรีไทยเราก็สอนเป็นแรปเป็นอะไรประมาณ
แล้วแล้วเห็นบอกว่าคนอื่นมาขอให้สอนเนี่ยไม่รับสอน
ครับ
แต่ถ้าจะมาสอนอยากให้สอนเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ก็คือมามาฝึกเป็นมืออาชีพเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมาร่วมงานมามา
อืม
งานจริง
จริงจังเลยจริงจัง
จริงจังต้อง
ประสบการณ์จริง
อะไรแต่ไม่รับสอนแบบมามาจ้างสอนอย่างนี้ไม่รับสอนครับ
จริงจัง แค่แค่สอนให้พอเล่นเป็นไม่รับ
ไม่ไม่ครับก็คือ
ต้องจริงจังเลย
ถ้าใครอยากมาแจมก็มาอยู่ด้วยกันเลยมาลุย
โอ้มาที่เพชรจรัสแสงเลยนะคะ
ขึ้นเวทีด้วย ใช่ครับครับ
ใช่
ปลายปีนี้ตุลาตุลาคมที่ญี่ปุ่นจะไปร่วมงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็น
ใช่
ไปก็
งานอะไรเอ่ย
งาน Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะของ
ครับ
เอ่อเป็นงาน Expo ที่เราจะรวมนวัตกรรมของหลาย ๆ ประเทศมารวมกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศค่ะ แล้วก็จะ
อ๋อ
เอ่อญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเอ่อไทยเนี่ยได้มีโอกาสไปแสดง แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวแทนด้วยค่ะ เพชรจรัสแสงเป็นทีมเป็นตัวแทน
เป็นเป็นนวัตกรรมทางด้านดนตรีโอ้โหสุดยอดเลยให้กำลังใจนะ
ใช่
ครับ
คะ
ขอบคุณ
ผม
สุดยอด
ค่ะ
อ่าแล้วค่ะ
เลยครับ ที่เคยไปโชว์มากระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะสำหรับหนู
โอ้บอกตรง
คือ ที่นั่นแบบคนต่างชาติและนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ และหนูรู้สึกว่ามันเป็นการเชิญมาท่องเที่ยวได้ดีมากๆ แล้วคนยังแบบเครื่องเครื่องดนตรีที่ไม่เคยเห็นการแสดงที่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ คือเผยแพร่ได้ดีมากๆเลย
มีความสุขไหมคะลูก
มีความสุขมาก
อยากบอกเพื่อนๆว่ายังไง อยากบอกเพื่อนๆว่ายังไงเล่นดนตรีไทย
ก็อยากบอกเพื่อนๆว่าจริงๆดนตรีไทยไม่น่าเบื่อค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอยังไงค่ะ
อ่าสุดยอดเลยครับ
เหมือนวันนี้เป็นต้นอ่า
ต้องขอให้บอกหน่อยแล้วว่าอย่างนี้จะส่งเสริมดนตรีไทยเนี่ยให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงขึ้นยังไงครับ
เพชร
ซอฟต์พาวเวอร์ให้แข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะสำหรับหนูเลยคืออยู่ที่แนวคิดของเราเลยค่ะว่าเราจะนำเสนอออกไปยังไงสำหรับหนูเนี่ยในยุคหนูเลยคือมองว่าดนตรีไทยน่าเบื่อ
ใช่ครับ
แต่คุณพ่อหนูเนี่ยเป็นคนที่นำหนูเลยนำให้ดนตรีไทยมาเล่นแบบใหม่ อย่างเช่น เพลงสากล Dance Monkey มาผสมเป็นเพลงค้างคาวกินกล้วยเฮ้ยเพลงไทยนี่หว่ามาเล่นในเพลงสากล
ครับ
อ
อะไรแบบนี้ค่ะวัยืรุ่น
อืม
ม
ฟังง่ายร้องได้จำได้ก็รู้จักดนตรีไทย
ตรงนี้ก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงในอนาคต เพราะว่าหนูหนูพาเพื่อนๆทำนะคะแล้ววันนี้เห็นการเติบโตของน้องเพชรแล้วภูมิใจ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
มากๆคุณพ่อไม่ต้องพูดเลยลูกพูดได้เลยสามปีผ่านไปโตเป็นสาวแล้ว
ใช่ครับ เก่งมากๆ
เก่งมากๆนะคะ
แต่อันนี้ต้องขอชื่นชมคุณพ่อนะครับสอนลูกดีมาก
อ่า ใช่
ๆ
ครับ
ค่ะ
เลยครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ก๊อฟครับ
เอาละค่ะทั้งหมดนั้นคือการกลั่นข้อมูลของเรา
ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินครับ
ก็ต้องบอกว่าฟังนะครับพ่ออ้นกับลูกเพชรก็พร้อมตัดสินเลยนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมาก แต่ว่าขอเริ่มต้นเล็กน้อยนะครับว่าทั้งสองเครื่องดนตรีเป็นเครื่องดนตรีสำคัญในวงปี่พาทย์ของเราก็คือระนาดเอกเนี่ยชัดอยู่แล้ว แล้วก็ฆ้องวงใหญ่เนี่ยเป็นฆ้องที่สำคัญเกิดในสมัยสุโขทัยนะครับทั้งคู่นะครับจุดสำคัญมากๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแนวดนตรีเนี่ยมันตีความได้สองอย่างคือ contemporary music ดนตรีร่วมสมัยก็คือการเอาดนตรีต่างสมัยมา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 คุยกัน ก็คือดนตรีไทยกับดนตรีสากลจังหวะ rock and roll มาผสมกันนะครับ แล้วก็จะมีแรปกับมี beatbox ซึ่งเข้ามานะครับ อันต่อมาเป็น fusion music ได้อีก เพราะเป็นดนตรีคนละสไตล์ เพราะผมก็เหมารวมเลยนะครับ contemporary fusion music ซึ่งมันเท่มากเพราะเปิดมาเนี่ยจังหวะ beat เนี่ยจังหวะต้องเป๊ะมากการ control ระหว่างเส้นทางก็คือการร้องเนี่ยจะต้องคุมจังหวะพอเสร็จเนี่ยระนาดกับฆ้องเนี่ยเป็นเครื่องตีประเภทไม้กับโลหะ เสียงมัน octave เดียวกัน มันคล้ายกัน แต่สิ่งสำคัญมากๆคือระนาดเดี่ยวนะครับฆ้องตามและบางทีเล่นคีย์คนละคีย์ เล่นคีย์คีย์พอเอาจังหวะร็อกเข้ามาใส่ มันดูกลืนอ่ะแล้วผมก็โยกไปกับจังหวะ beat ของร็อก แต่ว่าการนำของเครื่องดนตรีเนี่ยดีมาก อยากจะเติมว่าถ้ามันมากเนี่ยผมว่าปล่อยโซโล่เดี่ยวอะฆ้องวงโซโล่นะฮะแล้วก็ระนาดโซโล่ไปเอ็กซ์โปเนี่ยเอากลองไปกลองวงไปตีอีกคือแบบฮะ
อืม แล้วพออาจารย์พูดแบบนี้ปอนึกถึงภาพเมื่อสักครู่เราร้องเป็นเพลงไทยถ้าแปลเป็นภาษาต่างประเทศหลายๆชาติ
ใช่ครับ ได้หมดเลยแรปเป็นภาษาอังกฤษได้หมดนะแต่ว่า
ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นได้หมด
ได้หมดครับ คือความน่ารักอยู่ตรงที่ว่าพ่อลูกเนี่ยเขาเล่นกัน เสียงสูงเสียงต่ำมันกัดกันพอดี และสำคัญคือผมดูแล้วมันเหมือนกับว่าดนตรีแรปของวัยรุ่นคือบอกเลยนะ
ค่ะ
มหาลัยเนี่ยเราทำโฆษณาเพลงแรปผมฟังเหมือนคุณพ่อกับกับคุณลูกร้องเนี่ยมันเป็นแรปแรปของนักร้องดังจริง ๆ beat มันได้ครับ
อืม
และจังหวะแต่ที่จังหวะมากคือการ
ค่ะ
compose เพลงเนี่ย ผมต้องชมว่าผมไม่ทราบว่าคุณพ่อกับคุณลูกคงช่วยกัน การ mix เพลง arrange เพลงเนี่ยมันกลมกล่อมจริงจังหวะของดนตรีเนี่ยคือผมว่าผมชมนะ ผมชอบมากคือดนตรีมันไม่น่าเบื่อ
แล้วยิ่งฟังแบบนี้จะมองว่าธุรกิจทางด้านดนตรีความบันเทิง entertainment
ครับ โตได้ครับเพราะว่าตลาดของ music เนี่ยโตเป็นแสนแสนล้านบาทนะครับ
โอ้โห
หลายหมื่นล้านบาทในเมืองไทย และก็ครอบคลุมอาเซียน แล้วเขาจะจับดนตรีไทยได้ง่ายมาก และเร็วมากก็สร้างชื่อเสียงประเทศไทยได้แน่นอนไปเอ็กซ์โปขอให้ติดธงชาติไทยให้โบกสะบัดอย่างเต็มที่นะครับวันนั้นก็ขอตัดสินเลยครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ โอ้โหบรรยายสักขนาดนี้นะคะผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรมาลุ้นกัน
โอ้โห ลุ้นกันเลยนะครับ
คุณพ่อคุณลูกเคยมาแล้วเคยได้รับซูเปอร์สุดปังพลังฮอตไว้จะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่
ต้องรอลุ้นครับเดี๋ยวรออาจารย์ก๊อฟเลยครับ
อ่า
ครับอย่างนี้คือไทยเท่นะครับสังเกตการแต่งตัวคุณพ่อคุณลูกซึ่งรองเท้าผ้าใบแต่ใส่ชุดไทยนะครับเพราะนั้นขอให้ว่า ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สุดยอด เป็นการให้ซุปเปอร์แบบ beatbox
เชิญน้องโยค่ะ
ให้คุณลูกนะครับโอเคครับจ้าถือเลยค่ะครับผม
อ่า
อ่
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
า News Update แล้วก็รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
วันนี้มหัศจรรย์ดนตรีไทยไร้พรมแดนจากเพชรจรัสแสงรับไปเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยสิบสาม New Show ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะเป็นการอัปเดตความชื่นใจความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยของเรากับความสำเร็จของทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีด้วยนั่นก็คือ
ใช่แล้วครับต้องบอกเลยครับว่าน้องวิวนะครับ ขึ้นมือหนึ่งของโลกแล้วนะครับตอนนี้วันเดียวเลยครับที่โลกต้องจารึกนะครับประเทศไทยสามารถสร้างปรากฏการณ์กระหึ่มโลกนะครับโดยที่น้องวิวกุลวุฒิวิทิตสารนะครับนักแบดมินตันหนุ่มผงาดขึ้นแท่นมือหนึ่งโลกชายเดี่ยวคนแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับซึ่งในรายการครับสิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ระดับ World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับในรอบรองชนะเลิศวิวโคจรมาพบกับหลินชุนยี่ครับมืออันดับ สิบเก้า จากไต้หวันท่ามกลางที่คนไทยคาดหวังเลยทีเดียวครับเพราะว่าถ้าสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคะแนนสะสมจะเพียงพอให้แซงหน้าฉือยู่ฉีนะครับมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันจากจีนขึ้นครองบัลลังก์มือหนึ่งของโลกได้และน้องวิวก็ทำสำเร็จครับ
ค่ะและอีกหนึ่งความสำเร็จที่เราจะต้องร่วมกันภาคภูมิใจและชื่นใจมากๆนะคะน้องโอปอสุชาตาช่วงศรีนะคะที่สามารถคว้ามงกุฎ
โอ้โห
Miss World สองพันยี่สิบห้า มาครองได้สำเร็จเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศในรอบ เจ็ดสิบ กว่าปีเลยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะและนับจากนี้ไปการเตรียมการต้อนรับก็คงจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ
ครับผม ใช่แล้วครับยินดีกับทั้งคู่ด้วยมากๆครับนั่นก็คือ News Update แล้วก็ตอนนี้รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ประเด็นที่เราจะคุยกันครับยังกินได้ไหมปลาติดเชื้อลิมโฟซิสติสในแม่น้ำ
คุณ อ๋อ เป็นอย่างไรไปพบกับคุณปุ๊เลยในช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สาม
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 ร้อยหกสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยหกสิบ
องศา
องศาค่
องศา
กับคุณปุ๊พัชรินพรเชิญค่ะ
ะ ค่ะ ตั้งแต่ในช่วงประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำกกที่บอกว่าปลานะ
อืม
อืม
คะ ปลาในตรงนั้นเนี่ยคือมีตุ่มนะคะ มีความผิดปกติไป ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราน่าจะต้องมาบอกเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ถึงเรื่องของเชื้อนี้นะคะ ที่มันติดอยู่ที่ตัวปลา นั่นก็คือเชื้อลิมโฟซิสติสค่ะ ในแม่น้ำกกนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังมีความรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ แม่น้ำกกเนี่ยคือมีโอกาสที่จะดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม แล้วคนที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะโรค
มีข้อมูลใช่ไหมคะข้อมูลจาก
ใช่ค่ะโรคนี้นะคะก็เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสในน้ำเสียนั่นเองนะคะซึ่ง
ครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยคือในน้ำที่แม่น้ำกกตอนนี้เนี่ยน้องปลานะคะก็จะมีแผลผุพองมีตุ่มนูนมีหน้าตาที่แปลกประหลาดไป
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่ตรงไหนขึ้นอยู่ตรงที่หัวครีบแล้วก็หางของเขานะคะ
อืม
เชื้อตัวนี้นะคะไม่ติดที่คนค่ะ แต่ว่าอย่ากินนะคะ
อืม
ซึ่งข้อมูลนี้จากการประมงของเชียงรายเลยบอกว่าติดเชื้อโรคนี้นะคะ ก็คือเป็นเชื้อลิมโฟซิสติสเนี่ยนั้นอันตรายมากๆ มีข้อสรุปออกมาหลายข้อมากๆเลย แต่ว่าอยากจะมีจุดสังเกตก็คือปลาที่ติดเชื้อเนี่ยนะคะ มีตุ่มนูนผิดปกติคล้ายหูดหรือว่าดอกกระหล่ำบนตัวปลานะคะแล้วก็มีแผลผุพองอย่างที่ว่านี้
อืม
สัญญาณเหล่านี้เป็นอันเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าสิ่งแวดล้อมนะคะในแม่น้ำอาจจะมีสารพิษ
อืม
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของนักวิชาการในพื้นที่ระบุว่าพบมีค่าตะกั่วและก็สารหนูค่ะ
ครับ
เกินมาตรฐานในบางจุดของแม่น้ำกกทั้งเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายเลย ซึ่งตรงนี้นะคะจะบอกได้เลยว่าสารหนูนะคะทำให้มีอาการอะไรได้บ้างถ้าหากว่าเรารับประทานเข้าไปนะคะ
อืม
อาเจียนคลื่นไส้ปวดท้องผิวเป็นผื่นเสี่ยงเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตับไตแล้วก็ระบบประสาทอาจจะพังได้ส่วนตะกั่วนะคะทำให้เด็กเนี่ยสมองช้าความจำเสื่อมผู้ใหญ่ก็เสี่ยงไตวายอารมณ์แปรปรวนหญิงตั้งครรภ์อันตรายห้ามบริโภคเลยนะคะ ห้ามรับเข้าไปเลยค่ะ แต่ที่สำคัญสารพิษนี้ไม่สลายแม้ว่าจะปรุงสุกเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องมีการอยู่อย่างปลอดภัยถ้าอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ ไม่กินปลาไม่กินปลาที่มีตุ่มแผลเนื้อยุ่ยแบบนี้ งดใช้น้ำจากแม่น้ำโดยตรงด้วยค่ะ กินอาหารปรุงสุก แล้วก็สังเกตอาการที่ผิดปกติในร่างกายติดตามข่าวสารจากทางการด้วยค่ะ
คร
นั่นัคือรักสุขภาพของเรานะคะตอนนี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับคุณพ่ออ้นแล้วก็น้องเพชรนะคะคุณลูกสาวนะคะวันนี้รับ
บ
เก่งมากค่ะซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
นี่
เย้
เก่งมากๆครับ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ
สาม
สาม
สามร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ร้อยสิบ
องศา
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 นิ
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 วโช
วโชว์สวัสดีค่
วโชว์
ว์
ะ
สวัสดีครับ สุดยอดครับ